ถ้าได้กินกาแฟนอกบ้านนี่มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยว่าไหมคะแล้วเราก็ได้มาเจอร้านกาแฟสดรถเคลื่อนที่เป็นกาแฟของช้างป่า
แล้ว เป็น
เห็นไหมคะ แอดพิพิธภัณฑ์การเกษตร รู้เลยว่าพี่เขาขายอยู่ฝั่งเกษตรนั่นเองค่ะพอดีว่านิดแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ค่ะ
พี่เขาเข้ามาขายในร้านพอดีค่ะ ก็เลยได้ชิม เห็นรถขายพี่เขาตกแต่งน่ารักดีค่ะ อุ้ยโคตรเท่เลยชอบมากกาแฟอย่างหอมเลยค่ะทุกคนลืมบอกไปว่าร้านพี่เขาอ่ะมีเมนูมัทฉะด้วยนะ
กา
ก็เลยขออนุญาตพ่อค้าว่าขอถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ เพราะว่าชอบในสไตล์การแต่งร้านมากเลย ใครที่พักอยู่ฝั่งเกษตร
ใคร
มีใครรู้จักร้านพี่เขาไหมคะ แล้วเคยชิมร้านพี่เขาไหมที่เคยชิมแล้วมาเม้นบอกกันได้นะคะ
ใคร
ว่ารสชาติเป็นยังไงเมนูกาแฟที่นิดสั่งกินตลอดไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็เป็นคาปูค่ะขาชงเรียบร้อยยกขึ้นมาพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ส่วน
เห็นไหมล่ะคะว่าร้านพี่เขาแต่งได้คลาสสิกมาก
เห็น
แล้วกาแฟน่ากินมาก ขอตัวไปเอาคาเฟอีนเข้าร่างกายก่อนนะคะ